กันกับไส้เลยมาคุณแม่
ตัวยืนสำนักใดแม่ที่ได้มาข้อมูล
ครับ
ฝัน
เลขฝัน
คันฝันเข้ากันกับแม่นโลด กับฝันเกี่ยวปูหัวต้องหันกับ ฝันเกี่ยวปู
ค่ะ
กับพอดีเลขที่ปูออกไปก็64แม่นบ่
ครับ
หาซื้อใจบ่ได้ เพราะว่าเขาเป็นผู้ขายเขาก็อัดเอาอัดเอาเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ฝันแล้ว ฝันแล้ว
ฝัน
ฝันแล้ว
เขากับเลขปู
เนาะกันย่างฝันแล้ว
งวดนี้เข้ากันบ่ครับ
จังว่ามาแว่ว่ากันไปบ้านดุง ไปบ้านดุงมาไปแว่ปูต่อไว้ว่าจันหามันเข้ากันกับเลขตัวนี้ว่าจัน
ป้างวดนี้เข้ากันกับเลขกูบ่ครับ
เข้า
เข้าตัวใดครับ
ยังว่าจอดตามเพิ่นละว่าเอาหาเก้าว่าซั่น
เก้า
โอ้เลขหาเก้า
59 นะคะ
แต่ คันมันมาเนี่ยยามันมาเป่าที่ข้างหน้าอีก559
มีจะคูเนาะนี่ทั้งหมดมาที่หลังค่ะ มีจะคูเนาะค่ะ
พิจารณาเอา
มีจะคูแน่
เอาเลขเพิ่นก็ได้แตะคูเดียว เดี๋ยวคันนั่นก็จังโทรไปถามเด้อคันหามันเปลี่ยนหอดมือ เปลี่ยนดีหอดมือนะคัน
ขอเบอร์โทรหน่อยเด้อค่ะ โทรไปรับหน่อยเด้อ โอ้ <laughs> ขออนุญาตตำแหน่ว่ามาใหม่ มาที่หลังเลยค่ะเว้าให้ฟังใหม่แน่
มันเจ๊ตังบ่เนี่ย
แม่นครับ นี่แหละ
แม่นแม่นอยู่บ่ฮือ แม่นอยู่บ่พี่น้อง
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
081
081
056
056
1684
16
1684
1684นะคะ อ๋อค่ะ
โอ้หมดที่คน
ที่มาของเลขนี่คือความฝันบ่อันนี้
จ้าฝันลูกสาวเขาก็ฝันเรา
น้องยัง โอ้ฝัน
เพราะว่ามองหัน
มาจากงวดแล้วเนาะ
งวด
ทุกงวด
งวด
งวดนับมาได้
ทุกงวด
แต่งวดอันหาหนึ่งอ่ะบ้านเปิดแท่ง
ค่ะ
นี่ยังครับคุณแม่
ได้เฉียดล้าน เฉียดล้านนะคะ
จ้า
ปาด
เฉียดล้านทุกงวด
งวดที่สองเขาก็ได้เจ็ดงวดบางหันเขาก็ว่าเขาถือกหน่อยก็หา6 แสนเนี่ยเนาะ
บ่ค่ะปาดถึกหน่อยหา6 แสนบ่ค่ะ
081ครับ
081
ครับ
056 1684จ้ะหาเพิ่นนั่นให้โชคให้ลาภมาเนาะแบ่งปันกันไป
แบ่งปัน
จ้า ไปเบิ่งแน่วัดดงย่างใหญ่น่ะเพิ่นกำลังสร้างเจดีย์
เพื่ออยากไปอยู่ของย่าน
คันอาจารย์มาน่ะไปเยี่ยมเพิ่นแน่
ครับ
ค่ะ
อยากไปกราบนมัสการอยู่
อยู่หม่องใดเนาะบ้าน
นี่แหละทางวัดป่าแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ไปทายจริงๆหรอก
บอก
ครับ
แต่ว่าไปคุยกับเพิ่นได้อยู่
นี่คือประเด็น
คุยเฮาก็มาเว้าเฮาก็มาบอกเอา
ก็บ่เป็นหยังครับขอให้ได้ตัวเลขมากก็สามารถจะเอามาบอกได้อยู่
คือเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิสร้าง
ครับ
เพิ่นไปเอาไอ้ไข่มาแล้ว องค์ละ70,000
ค่ะ
บูชามาน่ะการเด็กน้อยนั่นล่ะถือเลขน่ะ ถือเลขกับไปขอเพิ่นเขาก็เลยให้ไปลงแต่
ค่ะ
อาจารย์บอกว่า
ยับเข้ามานะคะ
ถ้าถูกหวยหลักล้าน ให้ไปเอาเขามาว่าซั่นทั้งสองคนเขาก็ได้ล้านกว่า
ค่ะ
ไอ้ปีบ่แกเป็นคนไปบูชามา
สองคนในล้านกว่า
ปีตะแหวง
อื
เลขตาแหวงกับเขาดี
ม
ก็เลยไปเอา
เด้อ
อืม
อัน
บอกค่ะ
ตาแหวงงวดว่างานแล้วเดียวเลย46
ไอ้ไข่มา
เราเสียสัมภาษณ์บ่ละตาแหวง
ปาด
ไปแม่ไปหาเราเดี๋ยวนี้เราได้แล้วเลขนะมัน
บ่
สิเข้ากันบ่
ได้ยินน้ำเล่าไป
ท่านได้ยินสิไปหาเราอยู่
โอ้
งวดว่างหันไปหาเราแล้วก็บอกว่าเอาเลย46
สิไปหาเราเมื่อใดจ้ะ
อันงวดว่างหันนะ
เมื่องวดนี้สิไปหาเรา
งวดนี้มาท่านได้ไปอยู่
สิไปเมื่อใดจ้ะ
สิไปอยู่ไปเล่นน้ำเหล้าทุกเมือนล่ะ
โทรหาแม่ก็ได้แมันบ่
จ้าโทรหาก็ได้
โอ
สิไป้หาแมรี่นี่ล่ะ
จ้าจ้าไป
ผู้อยู่ไกลเพิ่นก็ไปถึงเนาะ
โทรหาเรา หาเป็นจังบุญเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หาเป็นจัง
ปาดสะอ่อนเพิ่นถูก
แบ่งปันกันไป
หาได้
งวดเนาะ
อ่อนจ้อนอยู่แต่แม่บ่ได้เขาบ่ให้แม่ซื้อ
เฮ็ดได้สร้าง
บ่ หนูเพิ่งมาเจอ
เขาบ่ให้แม่ซื้อหลาย
แม่ได้ให้แฟนคลับหนูโชคดีนำเนี่ย
เลขจากผู้เพิ่นดวงเฮงดวงดีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แอดได้ยินมานี่เพิ่นกิตติศัพท์เพิ่นก็บ่แม่นคนอยู่ห่างอยู่ไกลกันนะครับเราให้ถือเลขมาตลอด
อันงวด 40ว่าโทรหาเจ๊แดงนะโทรหาเจ๊แดงก็บ่รับมึงดูงวด40
ครับ
บ่ค่ะ
งวด46ก็โทรหาแล้วก็บ่รับ
บ่
บัดนี้ว่าสิบอกแล้วหาซื้อนะแต่ว่าเลขเรามาเข้ากันอยู่46ว่าหันก็ได้
อืมค่ะ
ก็เลยเป็นนั้นว่าเป็นจังบุญเนาะ เอางวดต่อไปเนาะหาฝันดีผู้เพิ่นฝันดีก็มีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเพิ่นฝันเกี่ยวว่ายายลี่เฮ็ดเฮียนหลังคฤหาสน์บักใหญ่พะนะ
นาน
อาจารย์มาถามเอาจะได้เลขตัวใด แต่ว่าซื้อมาแล้วมันคือบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้บัดนี้
ค่ะ
ซื้อมาอันได้อันนึงอัน178เลขสาม
178
178
ตัว
เอา
นะคะ
บาทนี้ก็มาฝันก็มาได้59
ค่ะ
เลขล่างก็ระวัง59
59 178กับ59บ่ค่ะ
178ฝันเขาเจ้าก็
178 นั่นซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเขาเจ้าก็มาฝันเกี่ยวเขาเจ้ามาถามแหม่
ค่ะ
อันซื้อมาได้ร้อยถุงละร้อยนี่แหละไปซื้อใจเขาก็บ่ขายให้
ค่ะโอ
มันเป็นหยังมันคือมาดังเอาตันบัดนี้ก็เลยมาเบิ่งอันนั่นของ
้
178ที่ไปที่มามาจังไดเนี่ย
เอาอัน เจ๊แดงบ่ฝันและละบัดนี้เลยได้ยินเจ๊แดงว่าอยู่ในคลิปมันแหม่
ฝันบอก
อ๋อ
ค่ะ
เอายินหยังคือมาเข้าเลขฝัน
ค่ะ
โอ้ฝันก้อนหนาแล้ว
ซื้อมาแล้วดินี่
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเขาเลยแมันบ่แม่
ฝันก้อนหนาซื้อก้อนหนา
ลูกไปหาชื่อเขา
บ่ได้เกี่ยวกับเขาเลยแมันบ่
บ่ได้เกี่ยว
บ่
ต่างหากเลย
บาดนี้พอดีได้ยินเจ๊แดงว่าฟาดมาเข้ากันที่เฮาสิได้บ่ว่าซั่น
เข้ากันอีกโอ
เข้ากัน้อีก
ตัวเลขคือกันเลย
เป็นเลขที่เข้ากันเด้อพี่น้องให้
โอ
เลขเข้ากัน
เข้าใจตามนี้นะครับ
้ค่ะ
เจ๊แดง ตัวปันอีกเลขสาม
เป็นเลขเล่าฝัน
บ่ได้ว่าเอา
ตัว
เราซื้อก้อนหนานั้นแล้ว
มาน้ำไผแมันบ่เลขนี่
เลขสามตัว
ฝันนะคะ ฝันตรงกันนอกกับเขาแมันบ่
เพราะว่าแปลว่าไอ้ไข่มา
ปา
ก็เว้าขอเพิ่นเนาะ
ค่ะ
งวดอัน40ก็ไอ้ไข่ให้ คุ้มฝันน่ะ
ค่ะ
พระเจ้าก็ได้
ได้ตอดน้ำไปนี่ละ
เอาละเอาละ
ครับขอบคุณคุณแม่
เอาละ
ขอบคุณนะคะ
หลายๆครับขอบคุณคุณแม่
จ้า โชคดีทุกคน
คุณแม่รี่คุณแม่ดวง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ที่แบ่งปันโชค
ที่
ะ
ลาภนะคะ
แบ่งปันแนวทางนะครับ
จ้าจ้าจ้า
อันโทรไปรับเนี่ยเด้อค่ะ
จ้าจ้า
สิได้แบ่งปันโชคลาภให้แฟนคลับแฟนช่องอันผู้อยู่
ไปโลด
อย่า
ไกลกะ
ไปเนี่ย
เพิ่นกะสิไปฮอด
เกรงใจ เกรงใจที่บ่กล้า
เก่งเฮ็ดหยังไป
เฮือน
ย่านบ่ย่านบ่ย่าน
โลด ว่าแต่พ่อใหญ่อันบุญละเก่งเลขทุกงวด
นั่น
เรา
ไปหาแต่
งวดบางหันเราหูว่าเราเบาตัวใดออกมาก่อนหมู่เราไปหาซื้อเราได้นะ 46ตัวเดียวบ่ต้องไปหาซื้อตัวอื่นนะเราว่า
อืมบอก
ซุมนี้บ่เสียแล้วดิปัญหาสิไปซื้อเต็มเบิด
อืม
ออกมาเลยจะแม่น เอา
บัดสิไปซื้อผัดบ่ได้
งวดนี้หาซื้อรถ
เขาซื้อไปเบิดเต็มกับเต็มเบิด
นำแน่ แต่ว่าฝันดีซุ่มซื้อมาแล้วฝันดี
ครับ สำหรับ
มั่นใจเนาะ
ฝันดีมัน
แนวทางของคุณแม่ดวงเฮงนะครับหรือว่าคุณแม่ลี่
เน้นเน้นเน้นตัวเลขให้ไหมเนี่ย เน้น
59
59
ก็ให้แนวทางมา
59มันเป็นเลขล่าง
เลขล่าง
ผมมีแล้วผมมีสองหลัง
59เลขล่างคือเน้น
แต่ผมมาหลังหนึ่ง
เนาะค่ะ
แม่น
อันเดียวที่โทรบอกดอกเลขหลักหน่วย
บอก
เขาทุกงวด
มีระบบเบอร์เจตังเอาแน่
เลยยากเลย
เบอร์ได้ล่ะ
บอกให้เอาเด้อเธอเจตังจำเบอร์บ่ได้ต้องโทรหาเจตังเนี่ยเด้อแฟนคลับแฟนช่องเธอเพิ่น
ผมมีสองอันแล้ว สองหลัง
โชคดีเนาะค่ะเนาะ
มาเป็นจังบุญเนาะ
085 ค่ะ
ค่ะ
085247
085
247
247
0047ค่ะ
0047ประมาณ
แม่นค่ะ
อัน 085247
0047ค่ะ
0047
ค่ะ
เจตังเนาะ
ค่ะ
จ้
ไปก็ไปเอา
เซฟไว้
า
ตั้งแต่น้ำมัน
แน่ค่ะ คุณแม่
จ้า
เซฟ
สร้างตึง
เฮ็ดบ่เป็นยี่แม่
ไว้แน่
ไปเอาแต่น้ำสร้างตึงนั่นล่ะ
บอก โอ้แม่เดี๋ยวนะ
คำนวณเพิ่นนี่
คำนวณกันแน่นอนอยู่ดิเต็ง
แน่นอนแน่นอน
อิหยังก็ป้าเบอร์โทรอิหยังก็ครับ
เดี๋ยวนะ
081
เดี๋ยวนะแม่
0อ้าวประกาศเป็นธรรมของเรา081
ค่ะ
ไอเซียนไอเซียนมานี่
ครับ
มานี่มาจับโทรศัพท์เบิ่งเซฟอันโทรศัพท์เอามาจับโทรศัพท์ปล่อยไว้
081 ตัวได้อีกครับ
หามาขอบคุณ
81056
เดี๋ยวเด้อ
056
1684
1684
จ้ะ
คุณแม่ถือไว้ก่อนหนูใส่แว่นตาก่อนหนูคือบ่เห็นหงจะบุนี่ ขาดแว่นตามาบ่เห็นหง
ซื้อตัวฟองบ่
ไม่ใช่ล่ะ
ติดหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเฝ้า
เอายังบ่ติด
อันนี้
ว่าอย่าเขามาไก่หนาทุกคอยเลย
เอ้าบ่ได้เห็นหน้าตัวเด้
เอาบ่
<laughs> ว่าถือกระชาในแม่งวันนี้นะ
แม่โทรหาหนูหน่อยเด้อแม่
เดี๋ยวลูกเขาเสียงกันมามันเข้าบ่
บอก
แต่ว่าเขาบอกว่าแน่นอนเราดิแม่
เขาบอกแน่นอนบอกเขาถูกหลายที่สุดเท่าไหร่
โอ้ยกองตามว่ามันเขาก็ได้ลายแล้วเนาะ
หลายคือจักแสน
จักเสียแล้วจะให้บอกนะ
โอ้ โอ้บ่อันบ่บอกดอกแต่ที่แน่ๆคือหลาย
คุณแม่ยังก่อน
แม่อาลี่
เนาะ
แม่อาลี
ผู้ไทย
เลขสามโตคนน่ะก็ถือ
คุณแม่อาลี่เนาะ เจ๊ตังคนผู้ไทยเด้อค่ะ
จ้ะ
เบอร์นี้คือเบอร์ของหนูมีหยังกะโทรหาหนูเทื่อ
จ้ะ
บางเทื่อเฮาได้ทำบุญนำกันอีหยังเทื่อแฟนคลับ
เดี๋ยว สิถามอาจารย์มันดอกว่า
คุณแม่เนาะ
มันปล่อย
ถ้ามีโอกาสทำนี้ก็เอิ้นหนูมาเอาอัน
นั่น ลงอีกแล้วลงอีกแล้วเพิ่นตีกลองอะไรถ้าเพิ่นมานี่
คลิปลงน้ำแน่ แม่เนาะอ่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ
บ่ได้ไปดอกว่าเจ้ามิแต่อันเป็นตาอยากเอา
โอ้คือสิเนาะทางเอาเนาะว่าเดี๋ยวผู้มาไกล บุญ
อ่ะ
บ่ได้เลยนี่
เรียบร้อยเด้อบ้านนี้
ถ้าดาวน์โหลดคลิป
เครื่องจนเออละ
วันนี้ก็จบแล้วท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเลขที่ดอนปู่ตาแล้วก็ได้ตัวเลขของแม่อารีไปด้วยนะคะ
พวกมันหลายๆจริงนะ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะได้โชคลาภนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังก็จะหาคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมาก
อ้ายขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายขอบคุณมาก
ไม่ว่าจะมาครั้งไหนก็รบกวนพ่อศิลป์ตลอด
ครับครับว่าเป็นหยังครับ แบ่งปันกันอยู่แล้วนะครับ ด้วยใจจริงนะครับ